สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ล จะออกไปทำงานออกมาเร็วก็เลยมาเปิดไลฟ์บ้านมะระหน่อยเพราะว่าช่วงหลายวันนี้ไม่ได้ทำอะไรมันก็จะแย่ลงเนาะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ยามเช้าก็มีน้ำค้างเนาะ แดดเริ่มมีแล้วค่ะ แต่ตอนเช้าก็ยังเย็นอยู่เนาะแต่ก็ยังมีน้ำค้างที่สนามหญ้าแบบนี้เนาะตอนเช้าเช้า ก็บรรยากาศก็เริ่มดีแล้ว แต่ก็เย็นอยู่ แต่ก็ไม่มาก ก็ใส่เสื้อผ้าก็พอไหวอยู่ ไม่ถึงกับหนาวเหมือนหนาวเนาะ เดี๋ยวพอสายๆหน่อยเขาก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอากาศดีจะอุ่น ก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สักเท่าไหร่ฉันโรคขี้เกียจมากๆเลย อยู่บ้านก็ไม่อยากจะออกไปไหน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้โรคขี้เกียจมันเกาะติด โรคขี้เกียจเกาะติด ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากมายก็ ลงคลิปบ้างไม่ได้ลงบ้าง ไม่ค่อยได้เคร่งเครียดสักเท่าไหร่ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไลฟ์มาก ขอบคุณเปิ้ลจ้า ก็ช่วงนี้ก็ทุกอย่างก็ลดลงเนาะเพราะเราไม่ค่อยได้เป็นโรคขี้เกียจมาเกาะหลังเนาะ เป็นโรคขี้เกียจเกาะหลังก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ไลฟ์ก็เขาก็ไม่ได้ดันเราแล้วเนาะ ไม่ได้ดันเหมือนเมื่อก่อนเนาะไลฟ์เราก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ได้แต่คลิปก็ทำคลิปไป ก็ได้คลิปเอาไว้ลงเนาะ ลงอาหารก็ไม่มีเวลาถ่าย เพราะงานมันยุ่งมาก ไม่มีเวลาลงคลิปไปไปเล่นมากไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่าเอา ก็เลยทำไปเรื่อยๆ สวัสดีจ้าน้องหนูขอบคุณมากค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก่อนออกไปทำงาน ก็มาทำคลิปสักหน่อยหนึ่ง ไม่ค่อยได้ไลฟ์สักเท่าไหร่ช่วงนี้โรคขี้เกียจเกาะติดหลัง ขี้เกียจไลฟ์ขี้เกียจทำอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างก็อยากจะพักผ่อนเนาะใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วก็ อ่ารักษาสุขภาพนิดนึง เมื่อวานนี้แดดดีดีแต่ก็นอนทั้งวันพักผ่อนไม่ไหวขี้เกียจออกมาเดิน แดดดีวันแรกก็จำฟืดฟัดฟืดฟัดเนาะ เพราะกลัวกลัวที่สุดคือภูมิแพ้ เพราะเดี๋ยวใบไม้กำลังผลิตอยู่ตอนเนี้ย มันก็จะเป็นเกสรจะเป็นแบบภูมิแพ้มันกำลังจะระบาดเนาะเราก็กลัวมาก เพราะเราเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้เนาะ ก็วันนี้บรรยากาศดีๆ ก็ทำคลิปซะหน่อยหนึ่ง ให้มีคลิปได้ลงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าเหมือนเดิมนะคะ เขียวชอุ่มแล้วก็มีน้ำค้างแบบนี้ ช่วงนี้ก็เงียบๆอยู่นะคนเช้าๆคนก็ยังไม่ออกกัน ออกสายๆกันนิดนึงช่วงเจ็ดโมงเช้าคนจะออกไปทำงานกันเนาะ คนที่เขาทำงานสายเนาะสิบโมงอะไรประมาณนั้น ก็หลากหลายแล้วแต่ใครจะเข้างานกี่โมงก็เนาะตื่นตีสี่ตีห้ากัน สี่ทำงานสี่ชั่วโมงบ้างห้าชั่วโมงบ้างหกชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วแต่ใครได้งานแบบไหนเนาะ ขอบคุณน้องเปิ้ลจ้า ก็ห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณโซมัสนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย บรรยากาศก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วเช้าก็อาจจะไม่หนาวมาก แต่ก็เย็นพอสมควร ก็ สายหน่อยก็จะบวกเพิ่มพรุ่งนี้จะบวกสิบเจ็ดตอนกลางวันเนาะ วันนี้บวกสิบห้าตอนกลางวันไปถึงบ่าย แล้วก็จะค่อยลดลง ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจกันเนาะ ก็ใบไม้ก็เริ่มออกแบบนี้เนาะต้นไม้ที่เป็นใบไม้สีเหลืองนี่สวยงามมากเนาะ